โอเคครับ10 กิโลครับ เข้ามาเป็นอันดับ2นะครับ ของช่วงอายุ
มาถึงแล้วนะครับ
ไม่เสียเที่ยวนะครับโดโด้ก็เข้ามานะครับได้อันดับที่อะไรครับ
อันดับที่3ครับ
อันดับที่3ครับโดโด้ก็ตามมาติดนะครับอันดับที่3นะครับ ส่วนพ่อได้อันดับที่2ระยะ10 กิโลนะครับ
พ่อได้ที่2เหรอ
โอเคครับ
ที่ 3ครับ
ไม่เสียแรงที่มานะครับวันนี้ครับ
3
โอ้โดได้ที่3
โดโด้ได้ที่3นะครับ
เหนื่อยมากครับ
ได้เหรียญแล้วก็ได้
มากเลยครับ
ถ้วยด้วยนะครับ
สำเร็จเลย
ครับ ชิงได้นะครับ1 ใน 5นะครับก็ชนะ
โอเคครับ
ภูมิใจนะครับภูมิใจ
เดี๋ยวสักครู่ตอน
ครับ
ที่ 3ครับ
รับถ้วย ค่อยเจอกันอีกทีนะครับตอนนี้ขอพักก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บรรยากาศตอนนี้ก็อยู่รอบๆนักวิ่งกำลังเข้ามานะครับช่วงนี้กำลังเป็นช่วงต้นๆของนักวิ่งที่เข้ามานะครับอันดับ1 2 3นะครับส่วนหางขบวนยังไม่เข้ามานะครับเพราะว่า มันห่างกันเยอะนะครับ อย่างที่1ที่2ที่3นี่ที่4ที่5นี่คงจะ
สุดๆเลยลูก
กำลังทยอยเข้ามานะครับส่วนอันดับหลังๆท้ายนั่นก็คงจะห่างเป็นกิโล นะครับเพราะว่า นักวิ่งเยอะนะครับวันนี้นักวิ่งเยอะจริงๆครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีขาแรงนะครับ1 ถึง 5นี่มีแต่ขาแรงๆทั้งนั้นนะครับ
ยอดเลยค่ะ
โอเคครับไม่เสียเที่ยวนะครับที่มาวันนี้ครับขอบคุณมากครับเจอกันตอนรับถ้วยครับ บ๊ายบาย
ได้ทั้งพ่อได้ทั้งลูกชายสุดยอดเลยครับ